สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลนะคะ ไม่ต้องหัวเราะ
สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปด
คนบ้าก็มา
แล้วนะทุกคนพี่กัปตันก็ยังไม่ออก
หัวเราะอะไรพี่บ่าว
จีจีจ้าเลยวะ
ก็
ข่าวดี
อยู่รีบ
ได้สองแถวเลยนะ
รีบรีบก่อให้มันเสร็จปูนเนาะ
จะมีข่าวดีอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะทุกท่าน่
ใช ข่าวดีอยู่
ครับผมเดี๋ยวผม
อยู่ในบ้านเรานี่แหละ
รอรอ
ใครจะเป็นคนแจ้งเอ่ย
ไม่รู้ว่าพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เหมือนพี่นายจะยังไม่พร้อม
พร้อมแล้วจ้า
เอาเลยเลย
อืม
สวัสดี เอ ซี ทุกท่านนะฮะ
ตอนนี้ก็ปูนก็
วันนี้เราแจ้งข่าวดีเดียววันนี้
ใกล้จะหมดแล้วเนาะ
อ้าวพี่บ่าวหันหันมาทางข่าวดีเนาะ
อืม
โอนเบะไว้กลมประทุกีเจอควรโอนอันตั้งห้ากิดีอี
มาเลยทุกท่านอ้าว
อ่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่กับผมช่องในโพธิชาแนลใน เอฟ ซี อี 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 อ่านะครับโอ้มีลายดัง
ค่ะ
ก็ขออนุญาตนะฮะ
อืม
ทำงานไปด้วยแจ้งข่าวดีไปด้วยเนาะ
แจ้งไปเลยแจ้งไปเลย
อืม
นะครับ ก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศนะฮะ
อืม
ทำงานด้านหลังด้วยเนาะ
ครับ
อือฮึ
นะครับ มีข่าวดีแจ้งให้ทราบ
อือฮึ ค่ะ
หลังจากเมื่อวานที่เราช่วยกันแชร์เงินไปซื้อข้าวสารเนาะนะครับ ไปซื้อกับข้าวเนาะนะครับ
เลย
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ค่ะ
นะครับ
สว่านเราอยู่ไหนนะ
มันมีทุกบทเลยแบบนี้นะ
ก็บรรยากาศทำงานไง
เหรอ
ใช่
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะคุณแม่
ค่ะ
สายพินณเชียง
อ่า
อันนี้อีกไหมพี่บ่าว
ตุง นะคุณแม่สายพินณเชียงตุง
ค่ะ
นะครับ
นึกถึงตุงเลยเหรอ
ใช่ มอบเงินค่ากับข้าวให้ทีมงานเรา
ค่ะ
แทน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 แท
หนึ่งพันบาท
นหนึ่งพันบาทนะ
หนึ่งพันบาท
เราก็ได้ต่อชีวิตนะคะเนาะ
ให้ทีมงานเรา
ครับขอบคุณ
ขอบคุณคุณแม่
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มากๆนะค
ขอบคุณ
ไอ้
ะขอ
ครับ
ก้าไปแคปให้หน่อย
ให้ท่านสุขภาพ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆ
แข็งแรง
ค่ะ
ขึ้นไปเนาะ นะครับน้องปอนเหมือนมีอะไรหรือเปล่า
ใช่มีข่าวดี
ฮะ
หืม
เมื่อคืนนี้หลังจากที่
เอาเดี๋ยวรออวยพรพร้อมกันอ่ะ
อ่าเมื่อคืนนี้หลังจากที่เราไปซื้อของกันเข้ามาเสร็จแล้วไปรับไข่รับอะไรเข้ามานะคะก็
ครับ
มีไลน์เด้งเข้ามาจากคุณแม่เมย์คุณแม่สรวีที่เราเคยไปกินหมูกระทะ
เฮ้ย คนที่เลี้ยง ไอ้ย
ใช
อ่ืมคุณแม่เม
า
ใช่คุณแม่ก็สมทบค่ากับข้าวงบกลางมา
ย์ขอบคุณ
สองพัน บาทนะคะ
โอ
ครับผม
้
อืมก็ขอบคุณคุณแม่มากๆเลย
ค่ะขอบคุณคุณแม่เมย์นะคะเนาะ
มาพร้อมกันเลยเนาะ
ค่ะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง
จ้า
ใช่เป็นเท่าไหร่แล้ว
หลังจากเมื่อวานได้ไก่กันคนละตัว
ครับ
คนละบ้านบ้านละตัว
อ่า ใช่บ้านละตัว
ส่วนของเราก็ยังไม่ได้ทำกินอยู่ในตู้เย็นอยู่
ใช่
ยังเหมือนกันเลย
เฮ้ยพี่เดย์ต้องรับแล้วล่ะ
อืม ฮะ
สายไหมแน่วันนี้
สายด่วน
เหรอป้อนนะถืออวยพรไปก่อน
อ่ะ
โอเคอวยพรผู้ใหญ่
ค่ะก็
ค่ะ
ท่านก่อน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณแม่
ครับขอบคุณมาก
ที่
สายพิ
ครับ
เมตตาเนาะ
นนะคะ
ที่เมตตาพวกเรา
แล้วก็คุณแม่สรวีนะคะสำหรับงบค่ากับข้าวอาหารกลางของเรา
เราทำบางคนงานเรื่องงาน
ครับ
เพราะว่าพวกเราอยู่กันเยอะเวลาเรา
ค่ะแปดชีวิตเนาะ
แปดชีวิตเวลาทำกับข้าวเนี่ยเราทำเผื่อทุกคนเนาะ
อืม ค่ะได้กินอิ่ม
มันก็จะเปลืองเปลืองตั้งแต่วัตถุดิบเอ่อน้ำมงน้ำมันซอสอะไรซีอิ๊วอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
บางทีพี่เดแกก็ใช้งบส่วนตัวซื้อ
เดี๋ยว
ใช่
หืม
โทรมาเมื่อกี้
บางทีพี่ก็ใช้งบส่วนตัวพี่ก็มี
เดี๋ยวเอาทีเดียวเลยไหม
อืม
เอาเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
อืม
เดียวไปเลย
มี
เอาดี
สายเข้าด่วน ท่านบอกว่าให้ดูไลน์ด้วย
ค่ะ
เอา
อืม
นะ ท่านไม่ไม่ว่างที่จะอ่ามา อันนี้ท่านขับรถอยู่ท่านก็เลยโทรมา
อ๋อ
อืม
มีผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เคยสนับสนุนทีมเราบ่อยมาก และก็ส่งของให้เบลอ
ผมรู้ผมรู้
เลยลังห้าลังเต็มคันรถ
ยังมาตรงนี้
โอ้
เออ
อ่า
อืม รู้เลยรู้เลยรู้เลยค่ะ
ร่วม ร่วมทำโรงทาน
ว้า
หนึ่งพันบาทโอ้ถือเอา
ว ว้าว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ตัวนี้ถือเลยแล้วกัน
อืม
ครับขอบคุณครับ
ถือ
อ่า
ถือต่อเนื่องเลยแล้วกัน
ขอบคุณนะคะเนาะขอบคุณคุณเอฟ
นะฮะ
ซี เนาะค่ะ
ส่วนของน้องปอนก็ต้อง
อ่า
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ออกไปกดตอนออกไปซื้อของกันตอ่น
ใช
ค่ะ
ทำนงทานเนาะ
งั้นก็สรุปคลิปนี้มีอะไรมั่งให้
ครับผม
เอฟ ซี ฟัง
มี
อาจจะงง
ค่ากับข้าวเท่าไหร่แล้ว
ค่ากับข้าว
ค่ากับข้าวก็สามพันไง
สรุปคลิปนี้
หนูสองพันแล้วก็กับตาในหนึ่งพัน
เออใช่
ตอนนี้มีงบกับข้าวสามพันบาทแล
เป็นสามพัน
ของเมื่อวานเราเหลือกี่
อืม
้ว
บาทนะ ประมาณเจ็ดแปดสิบเนี่ยเนาะ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่เมื่อเช้าฉันก็ซื้อน้ำแข็ง
ใช่ซื้อน้ำแข็งด้วยอะไรด้วย
อืม จะดูไหมล่ะ
อาจจะไม่ถึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก็ได้
งบ งบค่ากับข้าวของเราอยู่ประมาณ สามพัน นิดๆ
สัก
เออ
สามพันยี่สิบสามสิบ
สามพันห้าสิบอะไรเงี้ย
อืมประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้แหละ นะฮะก็
เพราะว่าเมื่อเช้าพี่ซื้อไอ้นั่นไปด้วยเด้หนูก็เห็น
อ่า
คืองบ
อืม
แล้ว
กับข้าวเนี่ยเราใช้อย่างประหยัดที่สุดเลยนะ
มีงบ
เอฟซี
ฮะ
ที่ผู้ใหญ่ท่านร่วมทำบุญกับโรงทานกับเราอีก
อ่า
ค่ะมีนั่น
หนึ่งพันบาท
ใช่
อ่ะเดี๋ยวของ
ค่ะ
นะฮะที่นี้
อาตานายเขียนเขียนชื่อคุณแม่ไปเลยเออเขียนชื่อคุณพี่เพิ่นไปเลยในทางนู้นอ่ะ
อันนี้ขอแจ้งตรงนี้เนาะว่าทำโรงทานเนี่ย เดี๋ยวเราไปกดเงินไปอะไร แล้วก็เอามารวมกันอีกทีเนาะว่ากี่บาทแล้วก็
ใช่เดี๋ยว
อืม
ผมเขียนรายชื่อไว้หมดแล้ว ทุกคนที่ร่วมทำโรงทานผมจะเขียน
ใช่
ก็จะ
เราจะ
รายชื่อ
มีชื่อหมดคนไหนที่
มีชื่อทุกท่าน
ใช่
ไม่เอ่ยนามแล้วก็จะอ่านว่าไม่เอ่ยนาม
เลยนะคะ ใช
เดี๋ยว่ วันที่ไปที่วัดเราประกาศชื่อดีไหม เพราะว่าบางท่านีก็ไม่เอ่ยนาม
ด
ท่านก็บอกว่าไม่เอ่ยนามแต่บาง
ค่ะ
อืม
ท่านอยากให้เอ่ยนามเราก็เอ่ยนามได้เนาะ
อ่า
นะทำเป็นชื่อประกาศที่วัดเลยก็
อืม
จริงๆเราทำบุญเราก็อยากได้ยินชื่อของเราอยู่แล้วเวลา
ดีเนาะ อืมเพราะ
อืม
เราไปทำบุญอะไรอย่างนี้
ฉะนั้นก็
เรา
ไปแจ้งชื่ออีกทีนะเนาะ
ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้เป็นเราก็แจ้งค่ากับข้าว
อ่า
เอฟ ซี จะได้ไม่งงเนาะ
อืมอืมอืม
อืม
มีของน้องปอนมาคุณแม่เมย์เนาะ
ค่ะคุณแม่เมย์
อืมสองพัน
สองพัน
สองพันบาท
บาท
แล้วก็ของผมเป็นผู้ใหญ่
อืม
คุณแม่สายพิน
ใจดีนะ คุณแม่สายพินนะฮะ
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
ค่า
อืม
แล้วก็
อาหาร
มีในคลิปนี้ก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านไม่ประสงค์ออกนามเนาะ
อืม
มอบให้อีก หนึ่งพัน บาทร่วมทำโรงทาน
ไอ้เก้ากี่นาทีละ
อืม
นะครับ ก็อนุโมทนาเนาะสาธุนะครับกับนะฮะทุก
ครับผมครับผม
อืมไอ้เก้าแคปมา
ท่านนะที่ร่วมทำโรงทานแล้วก็มอบข้าวข้าวให้เรา
ครับผม
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีกหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามเนาะ
ครับ
ค่ะ
ขอให้นะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะรวยแล้วก็ขอให้รวยขึ้นอีกนะครับ ขอให้เจ็บอย่าจนอย่าไข้นะครับ ขอให้คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ พวกเราก็เป็นสะพานบุญให้เนาะนะครับ
ครับผม
ก็ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะครับผมสาธุครับ
สาธุครับ ครับ
สู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ